ยอสอ
ถึงแล้วค่ะอีหน้าควายอยู่หน้าร้านแหละ
อุ้ยแหละเร็วเร็วเร็วขั้นปากหยิบ
ไปจ้า
ซิวๆเด้อมือนี่เบียร์เย็นแห้ง
เอาเบิ้งสักแก้ว คอแห้งแล้วเอาเลย
อันยอง เป็นดาราเข้ามาทีหลังค่ะ
มาเดี่ยวเหรอ
เสียง หกจริงอะไรจริง กูขอตั้งคำถามด้วยว่า เมื่อไหร่เราจะรวย เดี๋ยวก็ต้องมีสักวันละเนาะต้องมีสักวัน
เลิกเหล้าก่อน
เป็นปัจจัยหลักเราเด้กูอยู่บ่ได้ทุกคนฟังเป็นค่ะว่า จนเครียดกินเหล้าแล้วก็กลับมาจนอีก เป็นวงเวียน จนเครียดกินเบียร์ค่ะเนาะ
เฮ้ยเพลงนี้อีกแล้ว
วันนี้ชิวๆจริงไหม พูดออกมา
จริงว่าพรุ่งนี้กูประชุมกูมีประชุมเช้ากูชิลจริงจริง
จริงบอก
พี่รู้จริงเป็นอย่างเงี้ย
กูอยากรู้ใครเป็นคนคิดทำงาน6 วันคนแรกของโลกนี้นะ
ทำไมต้องทำงานเนาะแต่แล้วเมื่อไหร่จะ กลับมาคำนี้อีกแล้ว
ถ้าบอสดูอยู่หนูก็ขอโทษนะคะ เวลาหนูไม่ไปทำงาน เพราะว่าเพราะอะไรนะหรอ
จุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บ
เราโยกกันทำไมวะ สงสัยไหม
ทุกคนเป็นไหมแบบเวลาแบบถ้าสมมติกึ่มๆอยู่ร้านเราแล้วมันนั่งเฉยๆไม่ได้ดิกูก็นั่งไม่ได้
อ่ะอีปี้มันไปร้านเหล้าร้านหนึ่งครั้งแรกตอนนั้นก็เรียนจบ แล้วก็แบบอยากสุดเบียร์กันมากเลยครั้งแรกเป็นร้านที่แบบเลิศมากนะที่แบบหนุ่มๆหล่อไปถึง2 ทุ่มประมาณ3 ทุ่มกูหันไปอีปี้นั่งอย่างเงี้ย บนแล้วอ้วกเหรอ
อย่างเงี้ย
เนื้ออ่ะวน
หนึ่ง สองแล้ว ดีนะเขาไม่ปรับเพราะว่ามันเป็นหินแล้วมันซึม อ้วกซึม
อุ้ย ชิวๆมึงชิวๆ
ดันโล จบ
เอ้าหมดแล้วไหนเอาหมดแล้วโปรหนึ่ง เอาอีกไหมล่ะมึงหรือว่าไงพี่คะพี่ใหญ่โปรค่ะ
แม่อยากบอกทุกคนว่าถ้าไม่มีหนี้มันก็ใช้ชีวิตไม่สนุกหรอก มันไม่มีความตื่นเต้น
นี่มันทำให้เราเป็นคนขยัน
แต่ถ้านอกระบบยิ่งตื่นเต้นกว่าเดิม อันนี้คือน้ำเก๊กฮวยนะคะ แบบสกัดใหม่ๆเลย
พอไหว
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบอกนะมากิน
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
กินไก่ กินแบบคนรวยก็คือนั่งกินไก่จ้อสามไม้แล้วก็ข้าว
จ้า
หมูปิ้ง
ร้อน
ด้วยกัน
ใช่แล้ว
ให้ดูอรรถรสในการกินของแต่ละคนนะคะ
เป็นกับแก้มไม่ใช่แต่เราเอามาเป็นอาหารเมน
นี่สาวใต้สาวใต้รักจริงเกาะเจ้าของเกาะพะงันไปได้ที่ร้าน
สีธโนคิทเช่นค่ะ
ไม่
ชื่อเลิศ
เคยไปคือแบบว่าอาหารคืออร่อยมากคือแบบว่าต้องกินจนหมดแหงก็ต้องกิน
แต่ว่ากลับมาไฟลวก
เว้ย
สุดท้ายมา
เราต้องไปร้านที่มันมีหลังคา เฮ้ยไม่ใช่กลับบ้านดีกว่าเราต้อง
เฮ้ยกลับบ้าน เปลี่ยนชุดนอนปัดมัคคารานิดหน่อย
วันนี้ก็กึ่มๆกันแล้วเนาะแล้วก็จะแยกย้ายกันแล้ววันนี้เนาะแยกย้ายตัวเพื่อนเนาะอยากบอกไปไม่มีใครไปต่อเพราะว่าพรุ่งนี้ทำงานอะไรเงี้ยเพราะสภาพเราก็ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เราจะไปชุดนี้หรอ ก็ไม่ได้ก็ต้องไปเปลี่ยนเฮ้ย
อย่าไปเลยมึงพรุ่งนี้ทำงาน พรุ่งนี้ทำงานอย่าไปเด้อ
ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ
Subscribe.